DW แรง สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28
อยู่ในสายกับเราตอนนี้พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะ ลงมาใกล้จะครบ100จุดแล้วนะคะ จาก 1450 ตอนนี้ใกล้
ครับ
1350 แล้วค่ะนะคะ แล้ว upside downside ด้านล่างยังลึกไหมคะ
ครับ
รอบนี้นะคะสำหรับตลาดบ้านเราค่ะ
ประมาณ1,300อะครับพี่หมวย
1,300เลยนะคะ โอ้
1,300เลย
ค่ะ
แต่ว่าเงื่อนไขสำคัญอยู่ที่1,360นะครับ
ค่ะ
ถ้ายังสู้ไหว ก็ไม่ลงอะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสู้ไม่ไหวเนี่ยก็จะถอยลงไปแรงครับ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาหุ้นส่วนใหญ่ลงมาที่แนวรับหมดแล้วครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าตลาดจะเอาไหวไหมคราวนี้ไอ้ปัจจัยที่ทำให้ตลาดไหวไม่ไหวอยู่ที่ข้างนอกนะครับไม่ได้อยู่ที่ข้างใน
ค่ะคือ
อยู่ที่การติดเชื้อระลอก2นะครับเว็บที่2อยู่ที่สถานการณ์ที่อเมริกาคือโรคโควิดเป็นโควิด -19 เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ผลประกอบการตัวเลขเศรษฐกิจจะทยอยประกาศถ้าดีกว่าคาดก็จะเป็นผลดีต่อตลาดแต่ว่าถ้าแย่กว่าคาดเนี่ยเช่น GDP เช่น ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญทั้งทางฝั่งอเมริกาทั้งทางฝั่งเอเชียนะครับ
ค่ะ
ถ้าออกมาดีก็1360จะเอาอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นกรอบแนวรับก็คือจะอยู่ที่ 1,360 ถ้าหลุดลงไปด้านล่างก็ต่อที่ 1,300 จุดนะคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาซื้อตรงนี้ถ้าจะซื้อเนื่องจากเราสมมติขายมาจากข้างบนเนี่ยตรงนี้ก็ซื้อได้บ้างแต่ว่า อาจจะต้องเลือกตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ด้านบนล่ะคะพี่เปียกคะเรา 1,400 เรามีโอกาสผ่านอีกรอบไหมคะ
ตอนนี้ยากมากครับเพราะว่าไม่มีข่าวบวกเลยครับหมวยตอนนี้หาข่าวบวกยากมาก
ยาก อืม
ตอนนี้นะครับข่าวบวกยากมากเช่นคนว่าคาดว่าเศรษฐกิจจะฟื้นคาดว่าวัคซีนจะได้ตามกำหนด
ค่ะ
คาดว่าผลประกอบการจะไตรมาส2จะดีกว่าที่คาดพวกนี้ต้องรอหมดเลยครับหมวย
ค่ะ
ต้องรอกรกฎาหมดเลย
ค่ะ ไม่มีข่าวบวก
มิถุนาเดือนนี้จะว่างๆไปปลอดข่าวดีครับ
ค่ะ มีแต่ข่าวลบทั้งนั้นเลย ทีนี้ใน
ใช่ใช่
ช่วงครึ่งปีแรก ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายการทำ Window Dressing มีโอกาสเกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยไหมคะ เพื่อที่จะทำบัญชีอะค่ะ
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่ากองทุนเขาซื้อมาตลอดแล้วเขาขายไปบ้างแปลว่าเขามีเงินสดในมือ
ค่ะ
ปัญหาจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองแต่ว่าก็ถือว่ามีโอกาสครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้ามีโอกาสเกิดขึ้นนี่หมายความว่าเราก็ยังพอมีความหวังกับการขึ้นของหุ้นการฟื้นตัวในรอบนี้ถ้าเกิดไม่หลุด 1,300 จุด
ใช่คือที่ปัญหาคือมันจากนี้ไปจนกระทั่งถึงไอ้ window dressing เนี่ยมันประมาณ2อาทิตย์นะครับ
อ๋อ
ไอ้1,360จะเอาอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเอาไม่อยู่เขาก็จะไปทำ window dressing ที่1,300ครับ
ค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาตรง 1,360 อีกรอบนึง
ใช่ใช่ขึ้นมาตรงนี้แหละครับ
หรือ 1,400 แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า 1,360 เอาอยู่มีโอกาสทำ Window Dressing ขึ้นไปถึง 1,400 ได้ไหมคะ
ก็เป็นไปได้ครับ 1,400เป็นไปได้ครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันวันอาทิตย์นี้ครับหมวยจะเห็นเลยว่า360เนี่ยเอาอยู่ไหม
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเขาพยายามจะลงเทสมีแรงขายวันนี้ครับวันสองวันนี้ก็รู้นะครับว่าเอาอยู่ไหม
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็หุ้นลงมาแนวรับหลายตัวมีตัวไหนพอจะรับได้บ้างคะพี่เปียกขา
ตัวที่ยังใช้การบริโภคภายในประเทศเป็นหลัก
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับการส่งออกนำเข้าหรือว่าอะไรมากนักนะครับก็ยังเป็นพวกกลุ่มสื่อสาร
ค่ะ
พวกสนามบินเนี่ยยังทยอยเปิดใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ได้ยังได้ทั้งคู่อยู่ครับพวกไฟฟ้าแต่ว่าไฟฟ้ารออีกสักนิดนะครับผมอยากให้มันกดลงมาอีกนิดนึง
ค่ะ
แต่ว่า Advance กับ AOT เนี่ยใกล้ๆแนวรับแล้วนะครับ
ค่ะ ขอแนวรับ Advance นิดนึงนะคะ ทำไมกลุ่มสื่อสารต้องโฟกัสไปที่ Advance ตัวอื่นก็มี DTAC เอย True เอย
เราเลือกตัวใหญ่ที่สุดไปเลยครับที่หมวยใหญ่ที่สุดแข็งแรงที่สุดแหละของกลุ่มไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
จะปลอดภัย
193 บาท 50 ตังค์นะคะ Advance เช้านี้ค่ะ
ผมอยากได้191ครับผมปิดรออยู่ครับ
ค่ะ แนวรับอยู่ที่ 191 บาทนะคะ แนวต้านนะคะ
ครับ
หรือจุดถอยจุด stop มีไหมคะ
ไม่ต้องครับถ้ารับได้191ผมคิดว่าไม่ต้อง stop ครับเตรียมแค่ไม้สองไว้ให้ผมหน่อยเท่านั้นเองอาจจะลงไป
ค่ะ ค่ะ
สักพันสัก180อะไรเงี้ยไม่ไกลกว่านี้เท่าไหร่ครับแล้วเวลา rebound กลับในราคานี้มันจะไม่ขาดทุนครับ
ค่ะ ได้ค่ะ แนวต้านรอบนี้ 200 ได้ไหมคะ หรือไกลไปคะ
ได้ครับได้200ได้
ค่ะ
แต่ว่าเงื่อนไขอยู่ที่บอกครับดูตลาดนิดนึงครับว่าเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่
ค่ะ สนามบินกำลังจะเปิดแล้วเดือนหน้าหรือเปล่า
ทยอย
ทยอยทยอย
นะดีนะ
ค่ะ ท่าอากาศยานไทยใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็
ใช่ครับ AOT
แต่ก็ไม่รู้ว่าต่างชาติจะมาไหม
น่าจะยังครับน่าจะยังครับ
ค่ะ
AOT ถ้าจะรอต่างชาตินี่ต้องผมว่านู่นอะ quarter 4นู่นเลยนะ
ค่ะ ทีนี้ใน pattern
แล้วสั้นๆสั้นๆเนี่ยหมวยรับตรง61บาทได้นะ
61 บาทแนวต้านล่ะคะ
แนวต้านก็65ครับ
ค่ะ คือที่ AOT นี่เรายังมีโอกาสเห็นจุดต่ำสุดใหม่ไหมคะ
คิดว่าไม่ครับคิดว่าไม่ละ
ไม่ นะคะ
คิดว่าไม่ละ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม้สองหลุด 61 ขึ้นไปก็ต้องเตรียมไม้สองไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ไม้สองก็ไม่ไกลครับประมาณ57แล้วเราเนี่ยครับไม่ได้ไกลมากครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไกลมาก
ได้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายให้สักนิดนึงนะคะพี่เปียกค่ะ เพราะว่าเรามีแต่ข่าวลบค่ะ แล้วตอนนี้ก็ จะครึ่งปีแล้วนะคะ ตลาดหุ้นก็ขึ้นมาเยอะก็จริง
ครับ
แต่นักลงทุนก็ไม่ได้กำไรกันค่ะ
ครับ ผมเน้นอย่างนี้นะครับถ้าเราเป็นคนที่เล่นรอบหรือว่าเล่นปันผลเก็บจากข้างล่างเนี่ยคุณควรจะเคลียร์หุ้นออกหมดได้แล้วนะครับ
ค่ะ
อันที่สองในกรณีที่คุณเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยเมื่อวันศุกร์เมื่อพฤหัสศุกร์เนี่ยมันมีสัญญาณปิดสัญญาณเก็งกำไรระดับหนึ่งไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องลดพอร์ตลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ถ้ามันหลุด 1,360 เนี่ยคุณต้องถือเงินสดเกือบ 100% นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ครบถ้วนเลยต้องกราบขอบพระคุณพี่เปียกมากเลย ขออนุญาตตามต่อสัปดาห์หน้านะคะพี่เปียกคะ
ยินดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะนะคะพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์นะคะ
สวัสดีครับ
ใจดีกับเรานะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB นะคะค่ะ มาต่อกันนะคะ ที่ตลาดบ้านเรา 1367 นะคะ พี่เปียกให้แนวรับ 1360 ถ้าหลุด 1,300 มีแต่ข่าวร้ายทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ลุ้นการทำ Window Dressing ครึ่งแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเซ็ตลงไปแล้วมีโอกาสทำ Window Dressing มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แหละค่ะแนวต้าน จากแนวรับ 1360 ก็จะกลายเป็นแนวต้านนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเซ็ตไม่หลุดนะคะ ลุ้นการทำ Window Dressing Drive ขึ้นไป 1,400 ก็มีโอกาสค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกหุ้นยังคงสามารถเลือกได้เป็นรายตัวนะคะ การเลือกหุ้นแบบรายตัวดูหุ้นตัวที่ลงมาในจุดที่เป็นบริเวณแนวรับนั่นเองนะคะ ซึ่งจุดที่เป็นแนวรับนะคะของหุ้นที่มองเกี่ยวกับการบริโภคภายในประเทศจะมี 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือตัวแรกเป็นตัวของ Advance นะคะ ตัวของ Advance ค่ะ คือหุ้นตัวใหญ่ที่สุดในกลุ่มของสื่อสาร แล้วก็มองว่าโอเค บิดรอตั้งรับแนวรับ 191 บาท ถ้าหลุดต่ำ197 ลงไปนะคะ ไม้ 2 สามารถเข้าซื้อได้นะคะ มองแนวต้านก็ใกล้ๆ 200 บาทนะสำหรับตัวของ Advance นะคะ อีกหนึ่งตัวคือตัวของ AOT ท่าอากาศยานไทยนะคะประมาณสัก 61 บาทค่ะ เป็นแนวรับนะคะ แล้วก็ไม่ไกลเท่าไหร่แนวต้าน 65-67 ประมาณนี้นะคะ เป็นภาพการเทรดในระยะสั้นๆ นั่นเองนะคะ ก็เป็น top pick ที่เทรดในช่วงภาพสั้นตลาดแบบนี้นะคะ ที่ลงมาบริเวณแนวรับรอย่อแล้วเข้าซื้อค่ะ ส่วนในกรณีที่ท่านต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นแม่นะคะ ก็จะมีตัวของเครื่องมือทางการเงินที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น DW นะคะ จะมีตัวของ Advance 28C2008A นะคะ ที่จะเป็นตัว DW ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นแนะนำในวันนี้ค่ะนะใครที่ชอบเทรด DW หมวยขอให้ท่านเลือกค่าย 28 Macquarie นะคะ มีสภาพคล่องสูงค่ะ ตัวของ Advance A28C2008A ตัวนี้จะมีค่า gearing อยู่ที่ 8.7 นะคะ ค่า sensitivity จะอยู่ที่ 0.85 ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เป็นหุ้นแนะนำเกี่ยวข้องกับเราแล้วใครชอบเทรด DW เพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นแม่จะมีตัวของ AOT นะคะ 28C2008A ค่า gearing จะอยู่ที่ 8.2 sensitivity อยู่ที่ 0.86 ค่ะ ใครชอบเทรด DW ใครเทรด DW อยู่แล้ว ขอให้เลือกค่าย 28 Macquarie นะคะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดเคล็ดลับดีๆ กิจกรรมดีๆ นะคะ ฟรีสัมมนาเนี่ยสแกนเลยค่ะ QR code มุมจอนี้นะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่ท่านจะไปติดตามได้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตาราง gearing ต่างๆนะคะ ก็ดูได้ที่เว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่